เมื่อสาวนักทำขนมกับเจ้าหญิงต้องกลับมาสลับตัวกันอีกครั้ง ที่ครั้งนี้มีคนหน้าเหมือนมาเพิ่มอีกหนึ่งคน จนเกิดเป็นเหตุการณ์สุดวุ่นวายครั้งใหม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง The Princess Switch Switch Again สลับแล้วสลับอีก เรื่องราวผ่านไป สอง ปี หลังจากที่สเตซี่สลับตัวกับเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตแห่งมอนเตนาโร สเตซี่ได้แต่งงานกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด มาร์กาเร็ตได้คบหากับเควิน แต่ความสมหวังก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่ เมื่อกษัตริย์แห่งมอนตาเนโรเสด็จสวรรคต และผู้ที่ต้องสืบทอดบัลลังก์ก็สละตำแหน่ง ทำให้หน้าที่ราชินีตกมาอยู่ที่เจ้าหญิงมาร์กาเร็ต เธอกับเควินจึงต้องเลิกลากันไป และหนังก็เปิดมาที่งานแข่งอบขนมที่ประเทศเบกาเวีย สเตซี่ตอนนี้เธอทำหน้าที่เจ้าหญิงคอยแบ่งเบางานของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ทั้งดูแลเป็นผู้ตัดสินงานแข่งอบขนม สเตซี่นั้นมุ่งมั่นทำหน้าที่เจ้าหญิงอย่างมาก ซึ่งทั้งเธอและเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็มีหน้าที่ของกันและกัน ซึ่งก็ทำให้พวกเขาในยุ่งจนแทบไม่มีเวลาคุยกันสักเท่าไหร่ แต่เจ้าชายก็ยังรักสเตซี่เหมือนเดิม โดยในวันพรุ่งนี้พวกเขาก็ต้องเดินทางไปมอนเตนาโรเพื่อเตรียมเข้าร่วมงานราชาภิเษกของเจ้าหญิงมาร์กาเร็ต ซึ่งสเตซี่เธอก็ห่วงมาร์กาเร็ตมาก เพราะเธอรู้ว่ามาร์กาเร็ตกับเควินเนี่ยยังรักกันอยู่ เธอจึงขอเจ้าชายว่าเธอจะแวะไปหาเควินที่ชิคาโก ก่อนที่จะเดินทางไปมอนตาเนโร และจากนั้นสเตซี่ก็ได้เดินทางไปร้านขนมของเธอที่ชิคาโก เธอก็ได้เจอกับโอลิเวียที่ตอนนี้เนี่ยโตขึ้นเป็นกอง แต่เมื่อเจอเควินเนี่ยก็ต้องตกใจ เพราะเขาเนี่ยไว้หนวดไว้เคราต่างจากภาคแรกลิบลับซึ่งหลังจากเลิกกับมาร์กาเร็ตเขาเนี่ยก็ไม่ยอมไปเดทกับใครกลายเป็นคนบ้าเลี้ยงแมว สเตซี่เห็นสภาพเพื่อนเนี่ยก็ดูท่าจะเป็นหนัก ก็เลยบอกเขาว่าเมื่อสองปีก่อน เควินเนี่ยมอบบัตรเชิญที่เปลี่ยนชีวิตเธอ วันนี้เนี่ยเธอจึงจะมอบบัตรเชิญที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาบ้าง นั่นก็คือบัตรเชิญเข้าร่วมงานราชาภิเษกของเจ้าหญิงมาร์กาเร็ต แต่เควินก็บอกว่าเขาเนี่ยตอบปฏิเสธบัตรเชิญไปแล้ว ซึ่งโอลิเวียเนี่ยเธอจึงสารภาพกับพ่อว่าเธอเนี่ยไม่เคยส่งบัตรเชิญนั้นกลับเควินเนี่ยก็ยืนยันจะไม่ไป สเตซี่ก็บอกว่าการสืบทอดบัลลังก์เนี่ยสำคัญกับสเตซี่มาก และเชื่อว่าถ้าเควินไป มันจะทำให้มาร์กาเร็ตเนี่ยมีกำลังใจเยอะขึ้น สุดท้ายเนี่ยเควินจึงยอมตกลง และพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็เดินทางไปที่พระราชวังมอนตาเนโร มาร์กาเร็ตกับผู้ดูแลเนี่ยก็มารอรับ ซึ่งสเตซี่ก็บอกว่าเธอเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มาให้ด้วย นั่นก็คือการพาโอลิเวียกับเควินมาที่นี่ มาร์กาเร็ตเมื่อเห็นเควินก็ดีใจ ถึงแม้ตอนนี้สถานะทั้งคู่เนี่ยจะเป็นแค่เพื่อน และเมื่อเข้าไปข้างในพระราชวัง ตอนนี้นะก็ยังไม่ได้จัดเตรียมงานอะไรเลยนะ มาร์กาเร็ตเนี่ยเธอกลัวว่าไม่เหมาะสมเพราะประชาชนตอนนี้ยังไว้อาลัยให้กษัตริย์องค์ก่อนอยู่ แถมเธอเนี่ยยังอยากเลื่อนงานพิธีราชาภิเษกไปก่อนด้วย แต่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็บอกเธอว่าประชาชนเนี่ยต้องการเจ้าหญิง ซึ่งสเตซี่ก็เลยชวนทุกคนช่วยกันจัดที่นี่ให้เป็นบรรยากาศคริสต์มาส ทุกคนก็ช่วยกันอย่างสนุกสนาน จนทั้งวังเนี่ยกลายเป็นงานคริสต์มาสอย่างสวยงาม และโอลิเวียเนี่ยก็ได้วางแผนให้พ่อเควินของเธอเนี่ยได้ใช้เวลากับมาร์กาเร็ต โดยให้ทั้งคู่เนี่ยไปชงช็อกโกแลตร้อนด้วยกัน ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยได้ใช้เวลาสองต่อสองหยอกล้อกันอย่างสนุก แต่ก็มีผู้ดูแลของเจ้าหญิงที่ชื่อว่าโทนี่มาบอกมาร์กาเร็ตว่าเธอเนี่ยมีงานต้องคุยด่วน ซึ่งโทนี่เนี่ยก็เป็นคนคอยจัดแจงเรื่องต่างๆทั้งหมดให้กับเจ้าหญิงและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะแอบชอบเจ้าหญิงซะด้วยจนสเตซี่เขามาเห็นทั้งคู่คุยกันถึงกับตกใจนึกว่าเป็นแฟนกันสเตซี่เนี่ยก็เลยไปถามมาร์กาเร็ตเรื่องนี้ว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยกำลังคบกับผู้ดูแลที่ชื่อโทนี่อยู่เหรอแต่มาร์กาเร็ตก็บอกว่าเปล่าเธอเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วเพราะเรียนที่เดียวกันและเขาเนี่ยก็ทำงานให้กษัตริย์องค์ก่อนสเตซี่ก็พยายามพูดให้เธอเนี่ยลองทบทวนเรื่องเควินดูอีกรอบแต่มาร์กาเร็ตก็บอกว่าเธอกับเขาเนี่ยจบกันแล้วแต่ก็ยังถามกลับว่าเควินเนี่ยถามอะไรถึงเธอบ้างไหมสเตซี่ก็บอกอยากรู้ให้ไปถามเจ้าตัวเองและจากนั้นที่วังเนี่ยก็มีงานจัดงานเต้นรำขึ้นเพื่อได้ให้ประชาชนเนี่ยพบปะกับเจ้าหญิงสเตซี่ก็บอกให้เควินเนี่ยไปขอมาร์กาเร็ตเต้นรำซึ่งโทนี่เนี่ยก็จะมาขอเหมือนกันแต่เควินเนี่ยก็มาขอตัดหน้าไว้เควินกับมาร์กาเร็ตก็ได้เต้นรำกันซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ชวนเธอไปขับรถเล่นกันในวันพรุ่งนี้มาร์กาเร็ตเนี่ยก็ตอบตกลงและเราก็จะได้พบกับฟิโอนาญาติแท้ๆของมาร์กาเร็ตหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยทำให้ที่นี่เนี่ยมีคนหน้าเหมือนกันถึงสามคนฟิโอนาเนี่ยเธอเป็นลูกของลุงมาร์กาเร็ตเป็นคนรักสนุกชอบผลาญสมบัติโดยมีสมุนคอยติดตามอยู่สองคนชื่อเลสจี้กับมินดี้และสมุนทั้งสองเนี่ยก็จะคอยจิกของคนในงานเพื่อนำกลับไปขายเนื่องจากตอนนี้ฟิโอนาเนี่ยใช้เงินจนหมดตูดเหลือสมบัติเพียงชิ้นเดียวคือคฤหาสน์ซึ่งสมุนเนี่ยก็ได้ขโมยมาทุกอย่างเลยนะฟันปลอมเนี่ยยังเอามา พอวันต่อมาเควินก็ได้มารับมาร์กาเร็ตเพื่อไปขับรถเล่นและขณะที่เขากำลังจะพูดขอมาร์กาเร็ตคืนดีไอ้โทนี่เนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะอีกละโดยมาบอกมาร์กาเร็ตว่ามีเรื่องด่วนที่เจ้าหญิงต้องไปทำทำให้เธอเนี่ยต้องเลื่อนไปเที่ยวกับเควินก่อนแต่จริงๆแล้วไอ้โทนี่เนี่ยได้วางแผนเตรียมของมาให้เจ้าหญิงเพื่อหาทางชนะใจเจ้าหญิงซะเองโดยได้สารภาพว่ามันเนี่ยแอบชอบเจ้าหญิงมานานและได้ให้สร้อยคอกับเธอแถมบอกเธอว่าเราเนี่ยคงเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดบอกให้เจ้าหญิงเนี่ยเก็บเรื่องนี้ไปคิดดูและนั่นก็ทำให้มาร์กาเร็ตเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับสเตซี่เพราะเธอเนี่ยก็รู้สึกชอบโทนี่เหมือนกันซึ่งสเตซี่เนี่ยก็พยายามพูดให้มาร์กาเร็ตเนี่ยกลับไปหาเควินแต่เธอเนี่ยก็บอกว่าคงเป็นไปได้ยากแล้ว และจากนั้นโทนี่ก็ได้เรียกเควินไปหาซึ่งมันก็ได้พูดโน้มน้าวเควินว่าเควินเนี่ยเป็นตัวถ่วงของมาร์กาเร็ตกำลังทำให้เธอเนี่ยสับสนและถามเควินว่าเขาเนี่ยจะเป็นสวามีที่ดีให้กับพระราชินีได้จริงๆหรอและนั่นก็ทำให้เควินเนี่ยถึงกับพูดอะไรไม่ออกแต่โอลิเวียเนี่ยก็ได้แอบมาได้ยินพอดีเธอเนี่ยก็เลยรีบไปบอกสเตซี่และบอกว่าเธอเนี่ยคิดแผนอะไรบางอย่างออกและแผนที่โอลิเวียว่าเนี่ยก็คือจะให้สเตซี่เนี่ยสลับตัวกับมาร์กาเร็ตอีกครั้งเพื่อให้มาร์กาเร็ตเนี่ยได้ใช้เวลาสองต่อสองกับเควินโดยสเตซี่เนี่ยจะเป็นเจ้าหญิงให้แทนซึ่งตอนแรกมาร์กาเร็ตเนี่ยก็บอกว่ามันเสี่ยงเกินไปแต่สเตซี่ก็ถามว่าเธอเนี่ยคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะเลิกกับเควินมาร์กาเร็ตเนี่ยก็เลยลังเลซึ่งทั้งโอลิเวียทั้งผู้ดูแลเนี่ยก็เชียร์เต็มที่ทำให้มาร์กาเร็ตเนี่ยตกลงจะสลับตัวกันอีกครั้งต่อจากนั้นสเตซี่กับโอลิเวียเนี่ยก็ไปคุยกับเควินต่อว่าได้วางแผนให้เขากับมาร์กาเร็ตเนี่ยได้ใช้เวลาด้วยกันซึ่งเควินที่ถูกไอ้โทนี่เป่าหูมาตอนแรกเนี่ยก็จะไม่ไปนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทนลูกตื้อของโอลิเวียกับสเตซี่ไม่ไหว ตัดไปที่ฟิโอนาและลูกสมุนของเธอ ฟิโอนาเนี่ยก็ได้คิดแผนชั่วร้ายออกที่จะหาเงินมาใช้จ่าย โดยวางแผนจะจับตัวมาร์กาเร็ตเพื่อจับตัวเธอเนี่ยไว้ชั่วคราว และเธอเนี่ยจะสวมรอยเข้าพิธีราชาภิเษกก่อนที่จะหอบสมบัติหนี โดยที่ไม่รู้ว่าสเตซี่กำลังจะสลับตัวกับมาร์กาเร็ตเหมือนกัน ซึ่งฟิโอนาเนี่ยจึงไปที่พระราชวัง เพื่อที่จะสืบว่าพรุ่งนี้มาร์กาเร็ตจะไปทำอะไรที่ไหน ซึ่งเธอก็ได้ไปเจอกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เจ้าชายเนี่ยก็แสนซื่อ ฟิโอนาหลอกถามว่าพรุ่งนี้เจ้าหญิงมีทำอะไรบ้าง เจ้าชายเนี่ยก็บอกหมด แถมได้ให้ข้อมูลว่ามาร์กาเร็ตกับสเตซี่เคยบังเอิญเจอกันที่ห้องน้ำก่อนจะสลับตัวกันครั้งก่อน และจากนั้นโอลิเวียก็ทำหน้าที่ไปบอกเจ้าชายว่าสเตซี่เนี่ยเธอปวดหัว เพื่อให้สเตซี่กับมาร์กาเร็ตเนี่ยเตรียมตัวสลับตัวกัน โดยขณะเดียวกันฟิโอนาก็ได้ให้สมุนในแปลงโฉมให้เธอเนี่ยเป็นเหมือนกับเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตที่สุด และได้ฝึกท่าทางเดินให้เหมือนผู้ดีขึ้น และเมื่อสเตซี่สลับตัวกับเจ้าหญิงเรียบร้อย เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนั้นก็ดันมีเรื่องอยากปรึกษาเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตพอดี โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นสเตซี่ เจ้าชายเนี่ยก็ได้ระบายว่าพักหลังสเตซี่ดูแปลกไป เขากับเธอเนี่ยห่างเหินขึ้น และเขากลัวว่าสเตซี่เนี่ยจะหมดรักเขา แต่สเตซี่ที่ปลอมเป็นเจ้าหญิง ก็บอกเจ้าชายว่ามันไม่จริงหรอก และบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะเรียบร้อยดี จากนั้นมาร์กาเร็ตเธอก็ได้มาหาเควิน ซึ่งเควินเนี่ยก็ได้ลงทุนให้คนเนี่ยจัดงานจำลอง ให้เหมือนเป็นงานคริสต์มาสที่เขาเจอกับเธอเมื่อสองปีก่อน และทางด้านโอลิเวียก็ได้ชวนให้เจ้าชายเนี่ยไปซื้อของขวัญคริสต์มาส เพราะโกหกว่าสเตซี่เนี่ยปวดหัวอยู่ และพอตกเย็นสเตซี่ก็ได้ไปเข้าร่วมงานร้องเพลงบรรเลงวันคริสต์มาสแทนเจ้าหญิงมาร์กาเร็ต ซึ่งพวกสมุนของฟิโอนาเนี่ยก็ได้มาที่นี่เหมือนกัน และทางด้านเควินกับมาร์กาเร็ตทั้งคู่เนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจ เควินเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะสมกับเธอ แต่มาร์กาเร็ตก็บอกว่าเธอเนี่ยรักเขาในแบบที่เขาเป็น และไม่ได้อยากให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้จูบคืนดีกัน กลับไปที่สเตซี่ขณะที่เตรียมตัวกลับ สมุนของฟิโอนาเนี่ยก็ได้มาทำน้ำหกใส่ และอีกคนเนี่ยก็ได้อาสาพาสเตซี่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำก่อนที่ฟิโอนาจะออกมาโป๊ะยาสลบใส่ และก็สวมรอยเป็นเจ้าหญิงแทน ซึ่งพอเธอกลับเข้าไปในงานนั้นก็รีบบอกให้คนเนี่ยพากลับราชวังทันที ทางด้านพวกลูกสมุนก็พาสเตซี่ไปขังไว้ที่คฤหาสน์ของฟิโอนาโดยที่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจับมาผิดตัว และเมื่อฟิโอนากลับมาที่ราชวัง เธอนั้นก็มาลองเครื่องประดับต่างๆเตรียมขโมยเต็มที่ ซึ่งเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ได้กลับมาเพื่อสลับตัวกับสเตซี่คืน แต่ฟิโอนานะก็ยังไม่รู้เรื่อง มาร์กาเร็ตเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยสลับตัวกันคืนเถอะเพราะเธอเนี่ยมีนัดดินเนอร์กับเควินทำให้ฟิโอนาเนี่ยเริ่มรู้ตัวว่าเธอเนี่ยคงจับไปผิดคนแน่ เธอเนี่ยก็เลยรีบไล่มาร์กาเร็ตตัวจริงไปก่อน และก็รีบโทรหาสมุนบอกว่าจับเจ้าหญิงไปผิดตัว จากนั้นมาร์กาเร็ตจึงรีบไปบอกความจริงกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดว่าเธอกับสเตซี่เนี่ยสลับตัวกันอยู่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าข้างบนเป็นสเตซี่ตัวจริงไหม แถมฟิโอนายังได้ไล่ผู้ดูแลของมาร์กาเร็ตออก และได้เลื่อนพิธีสถาปนามาเป็นคืนนี้ แต่มาร์กาเร็ตเนี่ยก็บอกว่าคนที่ไล่เนี่ยไม่ใช่ตัวเธอ และทางด้านฟิโอนาเธอก็ได้โทรหาเควินให้มาหาและบอกให้เควินกับโอลิเวียเนี่ยกลับบ้านไปซะหลอกเควินว่าเขากับเจ้าหญิงเนี่ยคงไปกันไม่ได้ทำให้เควินเนี่ยเชื่อซึ่งเขาเนี่ยก็เสียใจมากเขาจึงรีบพาโอลิเวียขึ้นแท็กซี่ไปสนามบินโดยเร็วซึ่งคนขับแท็กซี่เนี่ยถ้าใครจำได้ก็คือลุงที่จู่ๆโผล่มาในภาคแรกนั่นแหละและมาร์กาเร็ตกับเจ้าชายเนี่ยก็มาถามผู้ดูแลว่าหลังจากสเตซี่ออกงานเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นไหมผู้ดูแลเนี่ยก็นึกออกว่าสเตซี่เนี่ยโดนน้ำหกใส่และเธอเนี่ยก็ไปเข้าห้องน้ำกับสมุนของฟิโอนามาร์กาเร็ตเนี่ยจึงพอเดาออกว่าฟิโอนาเนี่ยคงจะสลับตัวกับสเตซี่ตอนเข้าห้องน้ำและสเตซี่เนี่ยคงโดนจับขังไว้ที่คฤหาสน์ทุกคนเนี่ยจึงรีบไปช่วยสเตซี่ก่อน และฟิโอนาการที่เธอเลื่อนงานกระทันหันเนี่ยก็ทำให้โทนี่นั้นรู้ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงมาร์กาเร็ตตัวจริงแต่แทนที่เนี่ยจะจับมันเนี่ยดันเข้าร่วมด้วยอีกคนหวังสมบัติโดยถ้าฟิโอนาได้เป็นราชินีกอบโกยเงินเสร็จมันน่ะจะเป็นคนช่วยเธอหนีเองทางด้านสเตซี่ที่ถูกขังอยู่เธอเนี่ยก็ได้ใช้จังหวะที่ลูกสมุนของฟิโอนาเนี่ยเข้าเอาข้าวมาให้เธอโดยเธอเนี่ยจัดการมันและก็รีบวิ่งหนีออกมาได้ซึ่งเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับมาร์กาเร็ตเนี่ยก็มาถึงที่นี่พอดีเจ้าชายเนี่ยก็ได้ซัดไอ้ลูกน้องจนร่วงและพวกเขาเนี่ยก็รีบกลับไปทำลายพิธีซึ่งด้านฟิโอนาก็ได้เรียกหลวงพ่อมาทำพิธีกลางดึกหลวงพ่อเนี่ยถึงกับงงอะไรจะรีบขนาดนั้นแถมเธอยังได้เชิญนักการเมืองมาเป็นสักขีพยานซึ่งพิธีก็ได้เริ่มฟิโอนาเนี่ยก็ได้พูดผิดๆถูกๆและไม่นานนักมาร์กาเร็ตกับสเตซี่ก็ได้เดินทางมาถึงมาร์กาเร็ตก็รีบบอกทุกคนว่านั่นไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงแต่คือฟิโอนาญาติของเธอแต่ไอ้โทนี่ก็รีบสั่งทหารไปจับแต่สุดท้ายทหารก็ไม่กล้าจับพอสเตซี่กับเจ้าชายเนี่ยช่วยยืนยันฟิโอนาเมื่อรู้ว่าโป๊แตกก็รีบโยนความผิดให้โทนี่ทันทีบอกว่าเป็นแผนการของมันทั้งหมดซึ่งก็ทำให้มาร์กาเร็ตเนี่ยรีบสั่งทหารจับมันเข้าคุกแต่เธอเนี่ยก็ยังเห็นใจฟิโอนาเห็นว่าเป็นญาติกันก็เลยบอกจะขอให้ผู้พิพากษาเนี่ยลดโทษให้แต่เธอเนี่ยจะต้องทำงานบำเพ็ญประโยชน์อีกหลายปีซึ่งฟิโอนาเนี่ยก็ได้บอกอีกว่าเธอเนี่ยบอกให้เควินเนี่ยกลับบ้านไปแล้วทุกคนเนี่ยก็เลยต้องรีบไปตามเควินที่สนามบินทางด้านเควินเนี่ยก็เพิ่งถึงสนามบินพอดีพอลงรถเห็นคนขับแท็กซี่เนี่ยก็โคตรน่าคุ้นมาร์กาเร็ตกับสเตซี่เนี่ยก็ตามมาติดๆซึ่งก็ไปทันก่อนเควินจะขึ้นเครื่องพอดีสเตซี่เนี่ยก็บอกว่าคนที่ไล่เควินเนี่ยไม่ใช่มาร์กาเร็ตแต่เป็นฟิโอนาซึ่งก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยได้คืนดีกันสักทีพวกเขาเนี่ยก็ขอกันแต่งงานและก็ได้จูบกันซึ่งก็บังเอิญหลวงพ่ออยู่แถวนี้พอดีมาร์กาเร็ตจึงวานให้หลวงพ่อเนี่ยมาช่วยทำพิธีแต่งงานให้พวกเธอหน่อยซึ่งก็เป็นการแต่งงานแบบโคตรรีบเพราะหลวงพ่อเนี่ยมีเวลาแค่ห้านาทีก่อนขึ้นเครื่องทั้งสองก็ได้แต่งงานกันกลางสนามบินคนเนี่ยเขินทั้งเทอร์มินอล และจากนั้นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับสเตซี่ทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันที่เจ้าชายเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยรักเขาน้อยลงซึ่งพิธีขึ้นครองราชย์ของเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตก็ได้จัดขึ้นและก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยมีเควินเนี่ยยืนเคียงคู่ทุกคนเนี่ยก็ได้สมหวังดังใจตัวเอง และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนน Rotten Tomato ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ